หากชอบช่อง SO Report by Sir-Oh ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ
สวัสดีเพื่อนๆชาวหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่นี่เหมือนเคยครับ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับผลการแข่งขันของเวทีพรีเมียร์ลีกเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาที่เรียกได้ว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างที่ค่อนข้างจะเป็นใจให้กับทีมของเรา ไล่เลียงมาตั้งแต่การที่ทางปืนใหญ่อาร์เซนอลแม้ว่าพวกเขาจะสามารถถล่มเอาชนะทางยุงทองลีดส์ยูไนเต็ดไปได้ถึง ห้า ประตูต่อศูนย์แต่มันก็สังเวยมาด้วยการที่พวกเขาต้องเสียผู้เล่นแกนหลักไปถึง สอง คนจากปัญหาอาการบาดเจ็บและคาดว่าจะต้องพักยาวจนชวดการลงสนามในการเผชิญหน้ากับทีมของเราในนัดต่อไปด้วยทั้งในรายของทางบูกาโยซากาและมาร์ตินโอเดการ์ด ขณะเดียวกันอีกหนึ่งทีมที่ก็ได้รับการคาดหมายว่าน่าจะขึ้นมาเบียดแย่งแชมป์กับทีมของเราในการแข่งขันฤดูกาลนี้อย่างทางเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้พวกเขาก็มีโปรแกรมหนักต้องเปิดสนามเอติฮัดสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของทางไก่เดือยทองท็อตแนมฮอสเปอร์ แต่ท้ายที่สุดผลการแข่งขันที่ออกมามันกลับกลายมาเป็นทีมเยือนของทางโทมัสแฟรงค์ที่เรียกได้ว่าทำผลงานระดับห้าดาวกันเลยทีเดียวบุกมายัดเยียดความปราชัยให้กับทีมของทางเป๊ปกวาร์ดิโอลาได้คาบ้านไปสองประตูต่อศูนย์จากผลงานของทางเบรนแดนจอห์นสันและทางจูเอาเปารินยา นั่นทำให้หลังเกมตัวของทางกวาร์ดิโอลาก็ออกมาชี้ชัดเลยว่าอันที่จริงแล้วมันเป็นความผิดพลาดส่วนตัวที่ทำให้พวกเขาต้องปราชัยในเกมนี้ทั้งๆที่ในภาพรวมแล้วแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเขาเล่นได้ดีกว่าและสมควรที่จะได้ผลการแข่งขันที่ดีกว่านี้ ผมรู้สึกว่าฟอร์มการเล่นของเรามันดีกว่าผลการแข่งขันที่เกิดขึ้นนะกวาร์ดิโอลากล่าว เราเริ่มต้นได้ดีเราเสียประตูแรกซึ่งมันสามารถที่จะเกิดขึ้นได้แต่จากนั้นเรามีความผิดพลาดส่วนบุคคลในจังหวะการเล่นแบบพื้นฐานที่สุด คู่แข่งของเรายิงประตูได้สองลูกก่อนจบการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกมันทำให้เราต้องเจอกับงานที่ยากลำบากแต่อันที่จริงแล้วเราเองก็มีโอกาสหลายต่อหลายครั้งนะเพียงแค่ว่าเราตอบสนองมันได้ไม่ดีพอในเรื่องของการประกบตัวและเรื่องของการเล่นเกมเพรสซิ่ง ฟุตบอลของทางโทมัสแฟรงค์ทำให้เราต้องเล่นด้วยวิธีที่แตกต่างออกไปเราครองเกมได้ดีแต่ผลการแข่งขันกลับไม่ได้ออกมาอย่างที่เราคาดหวัง เรารู้ปัญหาฤดูกาลนี้ยังอีกยาวไกลเราจะเรียนรู้จากความผิดพลาดมันเพิ่งเป็นเพียงแค่เกมที่สองเท่านั้นซึ่งนัดแรกกับวูฟทุกคนก็บอกว่าทีมของเราโอเคแล้วแต่มันเพิ่งแค่เป็นการเริ่มต้นเราต้องพัฒนาต่อไปในตอนนี้แนวความคิดของเรายังคงเหมือนเดิม ทั้งนี้เราจะเห็นได้เลยว่าจากการที่ทางซิตี้ก็มีการสะดุดไปแล้วคาบ้านของพวกเขา และทางอาร์เซนอลก็เสียนักเตะแกนหลักที่เรียกได้ว่าเป็นสองคนที่สำคัญที่สุดภายในทีมของพวกเขาไป จึงทำให้ทางลิเวอร์พูลมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องคว้าชัยชนะให้ได้ในการเผชิญหน้ากับทางนิวคาสเซิลยูไนเต็ดที่สนามเซนต์เจมส์พาร์คในคืนวันจันทร์ที่จะถึงนี้ ไหนๆก็เปิดประเด็นมาด้วยเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับผลการแข่งขันเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาระหว่างทางแมนเชสเตอร์ซิตี้กับทางท็อตแนมฮอสเปอร์กันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้ผมอาจจะขอพาเพื่อนๆมาเจาะลึกอีกหนึ่งประเด็นที่ก็มีการพาดพิงมาถึงสโมสรของเราด้วย เพราะหลังจากเกมการแข่งขันนัดดังกล่าวทางโทมัสแฟรงก์กุนซือของทางสเปอร์ก็มีการออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน และเขาก็ชี้ชัดเลยว่าการที่เจ้าตัวสามารถจะทำผลงานชั้นอ่องได้เช่นนี้ เป็นเพราะว่าตัวของเขาเองได้รับแรงบันดาลใจจากทางเยอร์เกนคล็อปอดีตนายใหญ่เฮฟวี่เมทัลของเรา ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นคู่ปรับคนสำคัญของทางเป๊ปกวาเดียล่า และเขาก็ได้นำทัศนคติเหล่านั้นมาปรับใช้จนสามารถที่จะบุกไปคว้าชัยชนะและยัดเยียดความปราชัยให้กับทางซิตี้ได้ถึงถิ่นเอติฮัดสเตเดียม ผมมีความสุขอย่างมากเลยนะ และภาคภูมิใจในฟอร์มของลูกทีมสุดๆ เราเล่นกันได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆ แฟรงก์กล่าว สามสิบห้า นาทีแรกเกมยังค่อนข้างที่จะสูสีกัน แมนเชสเตอร์ซิตี้บุกได้มากกว่าเล็กน้อย แต่เราก็มีการปรับทัศนคติในแง่ของการเล่นภายในเกม จากนั้นเราก็ได้ประตูที่ยอดเยี่ยม ในครึ่งเวลาหลังเราเล่นได้ดีมาก เรามีการเพรสซิ่งได้อย่างดุดัน เราเล่นโดยต้องการที่จะได้ประตูที่สามเพิ่มเติมด้วย และสุดท้ายเราก็เก็บคลีนชีตมาครองได้ ซึ่งนี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ทำให้ผมค่อนข้างที่จะมีความสุข เกมรับคือสิ่งที่มีความสำคัญกับการทำงานของเรามาโดยตลอด คุณต้องมีทัศนคติระดับท็อปเพื่อที่จะคว้าชัยชนะในเกมแบบนี้ เมื่อวันก่อนเราเจอคำถามเกี่ยวกับเรื่องตลาดซื้อขายนักเตะ แต่สิ่งที่ผมมั่นใจก็คือเราได้ผู้เล่นสองคนระดับท็อปเข้ามาอย่างทางเปาลินยาและคูดูส ซึ่งทั้งคู่ก็ต่างโชว์ฟอร์มได้อย่างสุดยอด เมื่อถูกสอบถามว่าแท็กติกที่เขาใช้นั้นมันเชื่อมโยงกับสิ่งที่ทางเยอร์เก้นคล็อปเคยใช้ปราบทางกวาดิโอล่ามาแล้วใช่หรือไม่ แฟรงก์ก็ได้กล่าวต่อไปว่า ใช่เลยมันเป็นความคิดที่ดีนะ เยอร์เก้นคล็อปเป็นคนที่ชาญฉลาดมาก และผมเองก็มีการส่งข้อความไปชื่นชมเขาด้วย ผมเชื่อมั่นอย่างเต็มเปี่ยมในการเล่นเกมเพรสซิ่งสูงอย่างดุดัน อย่างที่คุณได้เห็นกันไปแล้วในเกมนี้ เช่นเดียวกันกับตอนที่สมัยผมคุมทีมเบรนท์ฟอร์ดอยู่ มันคือการป้องกันด้วยการโจมตี การเล่นเกมรับในแดนคู่แข่งเป็นเรื่องที่สนุกมากกว่าเสมอ วันนี้เราประสบความสำเร็จมากและได้ประตูด้วยวิธีการแบบนี้ ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้เราจะขยับมาดูอีกหนึ่งคนที่เพิ่งจะย้ายเข้ามาสู่ทีมของเราแบบสดๆร้อนๆในช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้กันบ้าง นั่นก็คือในรายของทางจิโอวานนี่เลโอนี่ปากกหลังดาวรุ่งอนาคตไกลที่เราไปคว้าตัวเขามาจากทางปาม่าในเวทีกัลโช่เซเรียอาของประเทศอิตาลีด้วยสนนราคารวมเงื่อนไขโบนัสเพิ่มเติม สี่สิบ ล้านยูโร ทั้งนี้สำหรับในรายของทางเรโอนี่นั้นเขาเองก็มีการฝึกซ้อมร่วมกับทีมของทางอาร์เนอร์สล็อตไปแล้วและมันก็ทำให้ตัวของทางสล็อตถึงขั้นออกมาเอ่ยปากชื่นชมเขาเป็นการพิเศษพร้อมกับอธิบายเลยว่าด้วยความพิเศษของเด็กน้อยคนนี้จึงทำให้ทีมของเรายอมทุ่มเงินมหาศาลมากขนาดนั้นสำหรับนักเตะที่เพิ่งจะมีอายุเพียงแค่สิบแปดปี และเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่อธิบายได้ว่าทำไมเราถึงมีการมอบสัญญาระยะยาวให้กับเขาถึงหกปีด้วยกันซึ่งจะผูกมัดตัวของทางเรโอนี่เอาไว้ในถิ่นแอนฟิลด์ของเรายาวไปจนกระทั่งถึงช่วงซัมเมอร์ของปี สองพันสามสิบเอ็ด กันเลยทีเดียว ทั้งนี้ในสื่อสังคมออนไลน์ณปัจจุบันเราก็จะเห็นได้ว่ามันมีการโพสต์ภาพของทางเรโอนี่ระหว่างที่เจ้าตัวกำลังฝึกซ้อมกับบรรดาเพื่อนร่วมทีมลิเวอร์พูลที่เหลือของเขาอยู่ในสนามซ้อม แอคซ่า Training Center ซึ่งแต่ละภาพที่ถูกปล่อยออกมาต่อหน้าสาธารณชนก็จะเห็นได้ว่าท่าทางละมาดของตัวเรโอนี่นี้ไม่เบากันเลยทีเดียวจนหลายคนนำไปเปรียบเทียบเลยว่านี่มันคือซูเปอร์แมนหรือตัวละครชื่อดังของทาง ดี ซี Comics แบบชัดเจนมากซึ่งไม่ใช่แค่เฉพาะในต่างประเทศเท่านั้นในสื่อของทางฝั่งไทยเองก็ยังมีหลายคนนำประเด็นนี้ไปแซวรวมไปถึงมีการตัดต่อภาพของทางเรโอนี่ในชุดของทางซูเปอร์แมนอีกด้วย นั่นจึงทำให้ซูเปอร์แมนได้กลายมาเป็นฉายาใหม่ของเขาในหน้าสื่อสารมวลชนไปแล้วเช่นเดียวกันกับก่อนหน้านี้ที่เราเคยเห็นฉายาของเขามาแล้วตั้งแต่ทางนิวฟาบิโอคันนาวาโรหรือแม้กระทั่งนิวเปาโลมาลดินีเป็นต้นซึ่งตัวของทางมาลดินีเองก็เคยออกมาให้สัมภาษณ์ชื่นชมตัวของทางเลโอนี่เลยว่าเมื่อเขาเห็นเด็กหนุ่มรายนี้ลงสนามเจ้าตัวก็มองเห็นเงาของเขาเองอยู่ในตัวของทางเรโอนี่อย่างชัดเจน ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆในๆเราก็เปิดประเด็นมาเรื่องราวเกี่ยวกับนักเตะใหม่ที่เพิ่งจะย้ายมาอยู่กับทีมของเรากันไปแล้วเราจะมาดูอีกคนหนึ่งที่แม้ว่าเขาจะไม่ใช่นักเตะใหม่แต่เจ้าตัวได้แจ้งเกิดขึ้นมาใหม่อย่างชัดเจนในการแข่งขันฤดูกาลนี้ เขาคนนั้นก็คือในรายของทางเฟเดริโก เคียซ่าปีกทีมชาติอิตาลีของเรานั่นเองหลังจากเจ้าตัวถูกส่งลงสนามมาเป็นตัวสำรองในเกมนัดเปิดซีซั่นใหม่ของพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ที่เราคว้าชัยชนะเหนือทางบอร์นมัธมาได้ สี่ ประตูต่อสอง และทางเคียซ่าก็เป็นคนทำประตูให้เราขึ้นนำอีกครั้งก่อนที่จะไปปิดกล่องด้วยผลงานของโมฮัมเหม็ดซาลาห์ซึ่งนั่นก็ทำให้บรรดาแฟนบอลมีการเรียกร้องอยากจะเห็นตัวของทางเคียซ่าได้ลงเล่นกับทีมของเราต่อไปในฤดูกาลนี้ แต่ก่อนหน้านี้มันก็มีรายงานข่าวออกมาว่าทางฝั่งนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเองก็แสดงความสนใจในตัวของทางเคียซ่าอยู่ด้วยซึ่งทำให้ผู้บริหารของเรามีการนำประเด็นนี้มาพูดคุยหารือกันเป็นการภายในแต่เมื่อมีการหารือร่วมกับตัวของทางสล็อตแล้วก็ตกผลึกร่วมกันว่าเราจะเก็บเขาเอาไว้ใช้ต่อในการแข่งขันฤดูกาลใหม่ซึ่งบทสัมภาษณ์ต่อไปนี้ของทางสล็อตก็เรียกได้ว่ายืนยันเรื่องนั้นได้ดีที่สุดในตัวของมันเองอีกด้วย ผมเห็นถึงความแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยนะสำหรับตัวของทางเฟเดริโกในตอนนี้กับช่วงส่วนใหญ่ของการแข่งขันเมื่อฤดูกาลที่แล้ว สล็อตกล่าว มันถือเป็นเรื่องปกติอย่างมากเพราะเขาพลาดการลงสนามในช่วงส่วนใหญ่ของปรีซีซั่นแล้วจากนั้นก็ต้องมาเจอทั้งจังหวะความเร็วในเกมการแข่งขันพรีเมียร์ลีกที่มีเกมการลงสนามแบบถี่ยิบแถมเต็มไปด้วยเรื่องของความเข้มข้น หากเขาพร้อมที่จะลงสนามมากขึ้นผมคิดว่าเขาน่าจะได้รับโอกาสให้ลงไปสร้างความแตกต่างให้กับเราได้ในเรื่องของผลการแข่งขันหรือแม้กระทั่งเวลาการลงสนามของเขาด้วยนะ ทว่ามันก็ขึ้นอยู่กับตัวของเขาเองด้วยที่ต้องรักษาสภาพความฟิตเอาไว้เหมือนที่เขาแสดงออกมาให้เห็นในตอนนี้ ผมคิดว่าณปัจจุบันสถานการณ์ของเขาดีขึ้นมากแล้วนะแล้วก็อย่างที่เราทุกคนก็คงจะได้เห็นกันไปแล้วว่าเมื่อใดก็ตามที่ผมต้องการประตูผมมองไปที่ม้านั่งสำรองผมมีตัวเลือกระหว่างเขากับทางริโอเอ็นกูโมฮาที่มีอายุเพียงแค่สิบหกปีเป็นตัวเลือกในแนวรุก สำหรับผมแล้วแม้ว่าทางริโอจะทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆในช่วงการแข่งขันปรีซีซั่นแต่ตัวเลือกปกติแล้วเราย่อมจะต้องเลือกตัวของทางเคียซ่าก่อนและเขาก็ทำผลงานออกมาได้จริงๆ เมื่อฟังการออกมาตอกย้ำอนาคตของทางเฟเดริโกเคียซ่าอย่างชัดเจนกันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้พ่อแม่จะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูบทสัมภาษณ์ของทางอาริสันเบเกอร์ผู้รักษาประตูมือหนึ่งของเรากันบ้างดีกว่า เมื่อเขามีการไปออกรายการ Men in Blazer และหนึ่งในคำถามที่ทางอาริซอนได้ถูกจี้ถามกลับมาก็คือเกี่ยวกับเรื่องของทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์สตาร์ทีมชาติอียิปต์ของเรานั่นเองหลังจากทั้งคู่ผ่านการลงสนามร่วมกันมาตั้งแต่สมัยที่พวกเขายังค้าแข้งอยู่กับทางหมาป่าเหลืองแดง อาร์ เอส โรมาก่อนที่ทั้งสองคนจะได้ตามกลับมาร่วมงานกันอีกครั้งกับทางลิเวอร์พูลของเรานั่นจึงเรียกได้ว่าอาริซอนน่าจะเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่รู้จักตัวของทางซาลาห์ดีที่สุดภายในสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลของเราเลยก็ว่าได้ นั่นจึงไม่ใช่เรื่องที่น่าประหลาดใจเลยทำไมเราถึงได้เห็นการวางบอลยาวของทางอาริซอนในหลายๆครั้งที่ตั้งเป้าไปที่ตัวของทางซาร่าและหลายครั้งอีกเช่นเดียวกันที่มันนำมาซึ่งการได้ประตูให้กับทีมของเราจากจังหวะการเล่นประสานงานกันด้วยความเข้าใจของพวกเขาทั้งคู่อีกด้วยซึ่งตัวของทางอาริซอนก็ออกมายอมรับในเรื่องนี้เลยว่ามันเกิดจากความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นของพวกเขานั่นแหละ สำหรับการเล่นประสานกันกับทางโมนั้นมันเป็นเพราะว่าเราได้เล่นร่วมกันตลอดช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมานะอาริซอนกล่าวก่อนที่ทาง Anfield Edition สื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะจะนำเรื่องนี้มาโพสต์ต่อผ่านหน้า X ของพวกเขา ผมรู้ดีว่าเขาเป็นนักเตะที่เปี่ยมไปด้วยคุณภาพนะและเขาเองก็รู้ดีถึงคุณภาพของผมโดยเช่นเดียวกันดังนั้นเมื่อใดก็ตามที่เรามีพื้นที่ว่างให้สามารถที่จะทำเช่นนั้นได้และเมื่อใดก็ตามที่ผมเห็นเขาวิ่งตรงไปสู่ปากประตูตัวของผมเองก็ต้องทำหน้าที่ให้ดีที่สุดในการเตะบอลไปให้กับเขาเพื่อให้เขาไปอยู่ในตำแหน่งที่ดี ดังนั้นเขาจะสามารถควบคุมบอลได้และสิ่งที่เขาจะทำจากนั้นก็คือมันเป็นการทำหน้าที่ของเขาให้ดีที่สุดในการยิงประตู ทั้งนี้หากเราย้อนกลับมาดูประวัติที่ผ่านมาก็จะเห็นได้ว่าตัวของทางซาร่านั้นถูกซื้อเข้ามาร่วมทีมของเราก่อนหน้าทางอลิสันหนึ่งปี หลังจากเขาย้ายเข้ามาตั้งแต่ในช่วงซัมเมอร์ของปี สองพันสิบเจ็ด ส่วนตัวของทางอลิสันนั้นย้ายตามเข้ามาในอีก สิบสอง เดือนให้หลังในช่วงซัมเมอร์ของปี สองพันสิบแปด ก่อนที่พวกเขาจะลงเล่นร่วมกันให้กับทีมของเรายาวนานมาจนกระทั่งถึงปัจจุบัน ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้เราจะขยับมาดูอนาคตของหนึ่งในนักเตะที่ก็เรียกได้ว่าเคยเป็นแข้งที่แจ้งเกิดขึ้นมาอย่างเต็มตัวให้กับทีมของเรานับตั้งแต่ที่สมัยที่ทางเยอร์เก้นคล็อปอดีตนายใหญ่เฮฟวี่เมทัลยังกุมบังเหียนในถิ่นแอนฟิลด์ของเราอยู่ เขาคนนั้นก็คือในรายของทางสเตฟานไบเซติชมิดฟิลเดอร์สเปนิชนั่นเองซึ่งอันที่จริงแล้วผลงานและพรสวรรค์ของเขาก็เรียกได้ว่ามีอนาคตที่น่าจับตามองมากๆแต่จากปัญหาอาการบาดเจ็บและเรื่องสภาพความฟิตของเขาก็ทำให้ทางไบเซติชไม่สามารถที่จะช่วยเหลือทีมของเราได้อย่างที่ควรจะเป็นจนการแข่งขันฤดูกาลที่แล้วเขาถูกปล่อยยืมตัวไปอยู่กับทางเรดบูลซาลซ์บวกในครึ่งแรกก่อนที่ครึ่งซีซั่นหลังจะถูกปล่อยยืมตัวไปอีกครั้งไปอยู่กับทางลาสพาวมัสในลาลิก้าของประเทศสเปน ล่าสุดในตอนนี้ตัวของทางไบเซติชก็ได้กลับมาอยู่กับสโมสรที่แท้จริงอย่างทางลิเวอร์พูลของเราอีกครั้งแต่กำลังได้รับความสนใจอย่างจริงจังจากทางกีโรนาสโมสรจากบ้านเกิดของเขาที่ประเทศสเปนด้วยเช่นเดียวกันซึ่งอย่างที่เพื่อนๆก็น่าจะรับทราบกันดีอยู่แล้วว่ากีโรนาเป็นหนึ่งในสโมสรที่อยู่ในเครือข่ายซิตี้ฟุตบอลกรุ๊ปซึ่งมีเจ้าของเดียวกันกับทางเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นั่นเอง แถมล่าสุดมันก็มีรายงานข่าวจากทางเอสตาดิโอเดปอร์ติโบที่ชี้ชัดออกมาเลยว่าในตอนนี้ตัวของทางไบเซติชก็ตั้งมั่นว่าอยากจะกลับไปสู่แผ่นดินแม่ของเขาอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะรีดเร้นฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุดของเขากลับคืนมาในการฟื้นฟูเส้นทางอาชีพของเขาอีกครั้ง เป้าหมายลำดับแรกที่ตัวของทางไบเซติชให้ความสำคัญมากที่สุดค่อนข้างที่จะมีความชัดเจนเลยนะเขาต้องการที่จะย้ายกลับไปสู่ประเทศสเปนเอสตาดิโอเดปอร์ติโบระบุ ตัวของเขาเริ่มต้นเส้นทางอาชีพกับทีมเยาวชนของทางเซลตาบีโก้ก่อนที่จะมีการก้าวกระโดดได้ย้ายมาสู่เวทีพรีเมียร์ลีก แต่ตัวของไบเซติชก็เชื่อว่าการย้ายกลับมาสู่ลาลีกาอีกครั้งนั้นจะเป็นการก้าวเดิมที่เหมาะสมมากที่สุดในการฟื้นฟูเส้นทางอาชีพของเขากลับมาหลังจากมันถูกเบรกไปเนื่องด้วยปัญหาอาการบาดเจ็บและสภาพความฟิตของเขาเอง ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆเมื่อเราพูดถึงนักเตะที่มีโอกาสจะย้ายออกจากทีมของเรากันไปแล้วเราจะขยับมาดูคนที่มีโอกาสจะตบเท้าเข้ามาสู่ทีมของเรากันบ้างดีกว่า นั่นก็คือในรายของทางอเล็กซานเดอร์อิซัคดาวยิงตัวเก่งของทางนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนั่นเองซึ่งก่อนหน้านี้หากเพื่อนๆไปดูในสื่อสังคมออนไลน์ก็จะเห็นได้ว่ามันมีอยู่โพสต์หนึ่งที่ถูกแชร์กันออกมาอย่างรวดเร็วจนกลายมาเป็นไวรัลในทั่วโลกอินเทอร์เน็ตซึ่งเป็นคำกล่าวอ้างว่าเป็นคำพูดของทางอาร์เนอร์สล็อตถึงตัวของทางอิซัค แล้วมันก็มีแฟนบอลของช่องเราคนหนึ่งที่นำเรื่องนี้ส่งมาให้ผมดูว่าตัวของทางสล็อตมีการพูดเอาไว้แบบนี้จริงๆหรือไม่ ซึ่งหากเราเช็คกลับไปที่ต้นทางก็จะเห็นได้ว่าคนที่โพสต์นี้ออกมาก็คือทางไซมอนโรทีนักข่าวคนหนึ่งของประเทศอังกฤษ ซึ่งเขามีการโพสต์เอาไว้ดังต่อไปนี้ครับ อาร์เนอร์สล็อตมีการส่งสารออกมาอย่างชัดเจนว่าอิซัคยังไม่ใช่นักเตะของลิเวอร์พูลแต่ทัศนคติที่สามารถลงเล่นได้ แต่เขาเลือกที่จะปฏิเสธการทำแบบนั้น เป็นสิ่งที่แฟนบอลลิเวอร์พูลจำนวนมากเข้าใจและเข้าถึงมันได้ ผมคิดว่าเขาจะเข้ากันกับสโมสรแห่งนี้ได้อย่างสมบูรณ์แบบ อันที่จริงแค่ฟังมาถึงตรงนี้เพื่อนๆก็น่าจะจับสังเกตได้ว่ามันดูคำพูดแปลกๆและตัวสล็อตจะพูดออกมาแบบนั้นจริงๆหรอแต่โพสต์นี้ก็มีผู้ชมไปแล้วมากกว่า หกแสน ครั้งกันเลยทีเดียว แต่เมื่อเราเช็คย้อนกลับไปก็จะพบว่าอันที่จริงแล้วสล็อตไม่เคยกล่าวในประโยคนี้ออกมาเลย ไม่ว่าจะเป็นงานแถลงข่าวหรือที่ใดๆก็ตาม ดังนั้นโพสต์ดังกล่าวข้างต้นจึงเรียกได้ว่าเป็นแค่ fake news คำถามต่อไปก็คือแล้วสล็อตเคยออกมาพูดเกี่ยวกับตัวของทางอิซัคจริงๆไหม หากเราดูเฉพาะในงานแถลงข่าวก่อนเกมกับทางนิวคาสเซิลล่าสุด ทางสล็อตก็มีการพูดอย่างน้อยๆถึงสองประโยคที่น่าจะมีโอกาสเกี่ยวเนื่องเชื่อมโยงกับดีลของทางอิซัคและก็เป็นการยกการ์ดสูงกันเลยทีเดียว โดยประโยคแรกเขาได้พูดเอาไว้ว่าเราจะพยายามเซ็นสัญญากับนักเตะที่เหมาะสมในราคาที่ใช่หากเขาต้องการที่จะย้ายมาอยู่กับทีมของเราสล็อตกล่าว กับอีกหนึ่งประโยคก็คือการตอบคำถามนักข่าวว่าตัวของทางอิซัคจะได้เผชิญหน้ากับทางลิเวอร์พูลของเราในเกมวันจันทร์นี้หรือไม่ ซึ่งเขาก็ได้ตอบว่า ผมเข้าใจว่าทางอิซัคไม่น่าจะได้เล่นนะ นั่นคือสิ่งที่ผมอ่านเจอในหน้าสื่อมวลชน สล็อตกล่าวทิ้งท้าย เมื่อเปิดประเด็นมาด้วยเรื่องราวความเป็นไปได้ในการเสริมทัพสำหรับตำแหน่งแนวรุกของเรากันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้เราจะถอยกลับมาดูในส่วนของเกมรับกันบ้างดีกว่า เมื่ออีกหนึ่งคนที่ก็ตกเป็นข่าวพัวพันกับทีมของเราอย่างหนักด้วยเช่นเดียวกัน ก็คือในรายของทางมาร์คเกฮี เซนเตอร์ฮาล์ฟทีมชาติอังกฤษของทางปราสาทเรือนแก้วคริสตัลพาเลซหลังจากล่าสุดมันก็มีรายงานข่าวจากทางเดฟโอซีคอปสื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะที่ชี้ชัดออกมาเลยว่าในตอนนี้ทางปืนใหญ่อาร์เซนอลก็เป็นอีกหนึ่งสโมสรที่หวังจะปาดหน้าเค้กคว้าชิ้นปลามันไปครองด้วยการแย่งตัวเกฮีไปจากเงื้อมือของทีมเราทว่าสิ่งที่ตัวของทางดาวเตะวัย ยี่สิบสี่ ปีได้ตอบกับทางอาร์เซนอลกลับไปนั้นก็เรียกได้ว่าได้ใจแฟนบอลลิเวอร์พูลของเราไปแบบเต็มๆ หลังจากเขาประกาศชัดเลยว่าจะไม่ขอย้ายไปอยู่กับทางเดอะกันสเนอร์ ซึ่งเหตุผลหลักของเจ้าตัวก็คือเขาไม่ต้องการจะย้ายไปเป็นตัวสำรองของใครทั้งนั้น ซึ่งในทีมของมิเกลอาร์เตต้าณปัจจุบันนั้นก็มีทั้งในรายของทางกราเบรียลเกเยสและวิลเลียมซาลิบาขวางทางอยู่นั่นเอง ดังนั้นจุดหมายปลายทางเดียวที่เจ้าตัวต้องการจะย้ายมาเล่นให้ในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ก็คือทางลิเวอร์พูลของเรา ซึ่งนั่นก็จะตรงกับสิ่งที่ทางฟาบริซิโอโรมาโนนักข่าวระดับ tier หนึ่งมีการออกมายืนยันล่วงหน้าไปแล้วว่าตัวของทางเกฮีนั้นสามารถที่จะบรรลุข้อตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลของเราไปได้แล้วนั่นเอง แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ